ปัญหาของคนที่ถ่ายภาพในงานอสังหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญมากเลยนะ ก็คือในเรื่องของขนาดของห้องหรือขนาดของหน้างานนั่นเอง ที่ขนาดห้องมีพื้นที่จำกัดนะครับ ประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะที่ถูกจัดวางเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็เป็นปัญหาของคนที่จะถ่ายภาพนะครับ ว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้ยังไงบ้างนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของการถอยร่นให้ตัวเองชนผนังให้ถอยให้ได้มากที่สุด แต่บางครั้งนะครับเราก็จะมาเจอปัญหาในเรื่องของระยะที่เรายืนถ่ายนะ หรือมีสิ่งกีดขวางต่างๆ เช่นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับที่ไม่สามารถถอยหลังออกไปได้ ดังนั้นในเรื่องของมุมกล้องก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ยังสามารถมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ นั่นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการถ่ายภาพของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะเจอวิธีการปัญหาอะไรต่างๆ มากน้อยขนาดไหนแล้วเราสามารถมีวิธีการจัดการเรื่องแบบนี้ได้ยังไงบ้าง หากใครดูคลิปนี้แล้วสนใจเรียนรู้วิธีการถ่ายภาพเพื่อปิดการขายแบบมืออาชีพในแบบที่ลึกกว่านี้ ตอนนี้พี่มีคอร์สถ่ายรูปให้ปังขายบ้านได้เร็วด้วยมือถือเครื่องเดียว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง ไลน์ แอท รีโนเวทใหญ่ที่ขึ้นทางด้านบนได้เลยครับ